สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Super Smash นะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นตัวละครที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆ มากจริงๆนะ คือคิดดูดิผมเล่นโปเกมอนมาทั้งหมดห้าตัวเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ ก็คือพูรินนั่นเองนะครับ พูรินเนี่ยเป็นโปเกมอนที่โผล่มาตั้งแต่ภาคต้นๆเลยนะครับ ตั้งแต่ภาคแรกครับ จนถึงภาคปัจจุบันครับ พูรินนะครับก็จะมีทั้งหมดแปดชุดนะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงส่วนข้างบนนะครับ ก็จะมีดอกไม้มีหมวก อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เด่นสุดก็จะเป็นหมวกของเซเลน่าด้วย มีหมวกของเซเลน่าด้วยนะ อืม โอเคครับ งั้นเรามาดู moveset กันเลยครับ มาดูท่าเดินกันเลยครับ ดูดิขามันสั้นมาก <laughs> แต่มันดูน่ารักมากเลยครับสำหรับพูริน มันคือก้อนกลมๆสีชมพูเบอร์สองนะครับ มาดูท่า toss กันเลยครับ ดูแบบดูเลิศๆดีนะ เอาละครับ งั้นเรามาดูท่า jab กันเลยนะครับ ท่า jab ครับ เป็นท่าตบนะครับ เป็นตบสองฮิตนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว แบบตบซ้ายขวา ตบซ้ายขวา งั้นมาดูหน้า A ครับ ใช้ขาเตะครับ ลง A แล้วก็ขึ้น A ครับ โอเค หมดแล้วนะครับ เป็นไงแขนแขนขามันสั้นเหลือเกิน งั้นเราก็มาดูท่าแดดตีกันบ้าง แดดตีนะครับ จะเป็นท่าเอาหัวโหม่งนะครับ ต่อมาครับท่าปุ่มพิเศษครับ ท่าโลเอาครับ กดปุ่ม B เฉยๆครับ นี่คือกดแบบไม่มีแบบเราไม่กดแช่ครับ มันจะกลิ้งไปช้าๆครับ ถ้าเกิดเรากด B แช่ไว้เนี่ย มันก็จะชาร์จหมุนครับ แล้วก็สามารถควบคุมทิศทางได้อีกด้วยนะครับ ก็เป็นท่าที่เหมือนเอาไว้คุมตรงพื้นนะครับ ก็เป็นท่าที่ดีครับ แต่ค่อนข้างจะใช้ยากอยู่เหมือนกัน ต่อมาครับท่าหน้า B ครับ ท่าพาวครับ เป็นท่าตบครับ เป็นท่าสแลปนั่นเอง <laughs> ซึ่งเป็นท่าที่แบบตัดโล่ได้ดีมากครับ สมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่งการ์ดอยู่ใช่ไหม มันทำให้แบบการ์ดลดลงได้เยอะมากครับ ต่อมาเป็นท่าขึ้น B ครับ เป็นท่าซิงครับ ท่าร้องเพลงครับ ทำให้ศัตรูนั้นหลับนะครับ แล้ว combo ต่อด้วยท่าลง B ครับ ท่า rest ครับ จะทำให้ศัตรูนั้น เค โอ ออกไปเลยนะครับ แต่จะต้องมีเปอร์เซ็นต์มากพอนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะครับ ก็จะไม่มี damage พอนะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะติดเป็นดอกไม้นะครับ จะลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คือความน่ากลัวนะครับของพูรินครับ ซิงแล้วก็ rest ครับ หรือจะ rest ก็ได้ครับ แต่ว่าจะต้องยืนอยู่ใกล้ๆนะครับ ห่างๆไม่โดนเหมือนกัน กดพลาดก็จบกันเลยนะครับ ถ้าเกิดยืนห่างๆเนี่ย มันก็จะดับฟรีนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูท่าจับกันครับ มาดูท่าจับแบบใกล้ๆกันดีกว่า ดูดิ มันเอามือตบได้ไงว่าถึงด้วยนะ ตบกด A ครับ ตบไปเลยครับ ทุ่มไปข้างหน้าครับ ข้างล่างครับ <laughs> เอาหัวนะครับ แบบมันเป็นท่าขยี้ลำตัวของศัตรูนะเนี่ย เหวี่ยงไปข้างหลังครับ แล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปข้างบนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่าโจมตีกลางอากาศครับ ก็กระโดด A ครับเป็นท่าเตะนะครับกระโดดหน้า A ครับเป็นท่าถีบขาคู่ครับเป็นท่า drop kick นั่นเอง แล้วก็กระโดดหลัง A ครับ ก็ถีบหลังนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้น A ครับเอามือกวาดนะครับ แล้วก็กระโดดลง A ครับหมุนตัวครับเป็นท่าเดียวกันกับของเคอร์บี้นะครับแต่ว่าท่าของพูรินนั้นจะออกไวกว่า แล้วก็พูรินนะครับก็จะสามารถกระโดดได้ถึงหกครั้งนะครับ ก็นับว่าเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวที่เบาที่สุดในเกมเลยหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะคือแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดน smash นี่ก็มีโอกาสตายสูงมากๆโอเคครับ งั้นเราก็มาดูกันต่อที่ท่า smash ครับ smash หน้าครับเอาเท้าเตะเข้าไปครับ แล้วก็ smash ลงครับ เป็นการเตะทำให้ศัตรูนั้นดันออกไปข้างๆนะครับ แล้วก็ smash ขึ้นครับ โอเคครับงั้นเราก็หมด moveset ของพูลินกันเพียงแค่นี้นะฮะงั้นเราก็มาดูกันต่อในโหมดออนไลน์กันเลยครับว่าพูลินนั้นจะจี๊ดขนาดไหน เอาละครับตอนนี้ครับเราอยู่ในโหมดออนไลน์แล้วนะครับก็เป็นโหมด Tournament นั่นเองก็เป็นแบบสิบหกคนนะครับไม่มี item สองชีวิตมาดูครับคู่แรกนะครับเราเจอกับเซลดาครับ มา เฮ้ย เฮ้ย ใจโซ โอ้นี่มันเป็นไอ้นี่นี่ที่มันเป็นเอ่อ คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นสตรีมเมอร์นะครับอยู่ในเว็บของ Twitch ที วี ครับก็เป็นคนที่เล่นเก่งมากครับ รู้สึกว่าเขาเขียนไว้แล้วว่าเขาเก่งเซลดานะ โอ้เราเจอกับใจโซอีกแล้วเนี่ยนี่หลายรอบมากครับผมเจอใจโซมาหลาย หลายคลิปเหลือเกินเอามาดูครับ นี่ตบเข้าไปครับเอาดิขึ้นมาดิไม่ขึ้นนี่ smash ล่างเข้าไปครับ ยังยังอยู่อีกเหรอใจโซ อืมโอ้โหเขาถีบมาโอ้โดนก็โดน smash หน้าของเซลดาครับ อืมยังไงยังไงดูเชิงดูเชิงอืมเอาดิต่างคนต่างเตะเตะก็ ขาแต่ละคนก็แบบไม่ถึงจริงๆครับขาสั้นเหลือเกินโหโดนแดดตีเข้ามาครับ อืมเขาปล่อยเอออัศวินมาครับอืมตีรอบตัวยังไง เอ้ยอือ โอ้โหเขาเป็นเป็นท่ารอบตัวครับแล้วก็สะท้อน projectile ด้วยท่าของเซลดาโอ้โหแล้วก็โดน smash หน้าเข้าไปครับ ยังยังยัง นี่แน่ตบเข้าไป ยังไงดูเชิงดูเชิงอ่ะอ่ะ อือหือโอ้โหเขา teleport ครับนี่นะโอ้ ชนกันครับเมื่อกี้เด้ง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 กระดอนทั้งคู่เลยครับเนี่ย smash ล่างไหมครับกันได้อือหือโดนเตะกวาดล่างครับโอ้โหแล้วก็ตีรอบตัว อืมเซลดาเซลดาใจโซอือหือโดน smash ล่างครับของเซลดาโหก็เดินไปไกลแต่แต่ยังอยู่ครับแต่ยังอยู่นี่ถีบเขาคู่ก็เตะซ้ำอีกทีหนึ่งอืมยังไง เออ คือตอนนี้แบบโอกาสตายสูงมากครับคือแบบโอ้โห ไม่ทันขาดคำครับตายเลยครับ คือตอนนี้เซลดา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมต้องพยายาม ต้องพยายามแบบ ให้มันออกจากเกมไวๆครับก่อนที่เวลาจะหมดนี่เตะเข้าไปครับนี่ตบเข้าไปอีกทีนึงยังไงใจโซ อืม ใจโซอืมใจโซนี่แบบผิวมาก นี่อุ้ยอืมเตะอีกทีนึงครับยังได้อยู่ อืมถีบขาคู่ไม่โดนนี่ dropkick เข้าไปเต็มเหนียว มามามาอืมผมกะผิดครับนึกว่าจะโผล่มาข้างหน้าพอดี ยังไง อืมถีบขาคู่ไม่โดนเพราะเขาก้มหลบ อือหือยังเรียกดามอีกอืมเขายัง เขายังบู๊อยู่ครับเนี่ยคือร้อยสามสิบร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ นี่นะสมัชหน้าเข้าไปครับเตะเข้าไปเรียบร้อยครับ เราสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ teleport มาอืมเขายังยัง ยังจะเตะโดนอีกโอ้ยเกือบโดนลูกไฟครับ fireball อืมแล้วก็เขาใช้ท่าตีรอบตัวครับสตอปฏิทายตีไม่โดนอืม smash หน้าก็ไม่โดนเหมือนกัน เหมือนชิงจังหวะโอ้โหเขา spike ครับ ดีนะแม่งอยู่ข้างอยู่ตรง stage เนี่ยเตะเข้าไปครับ jab เข้าไป ยังไง อืมตบไม่โดนก็ตบอีกทีนึงเออ เอาจนได้นี่แหละนี่ถีบขาคู่เข้าไป ใจโซใจโซเออ โอ้โห เขา teleport ลงมาครับแล้วแบบ พอดีแปะ แบบปลิวไปเลยครับมันเป็นท่าที่แบบแรงมากครับ คือน้องผมคนหนึ่งเขาบอกว่าท่านี้เป็นท่าขึ้นลิฟต์แต่นี่เมื่อกี้แม่งลงลิฟต์ครับ มันเป็นท่าแบบ พอ teleport มาปุ๊บถ้าเกิดโดนพอดีเนี่ย smash เลยครับ ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์เยอะพอนะแบบ smash ตายไปเลยครับมันเป็นท่าออกแนวแบบ เค โอ แต่ว่าใช้ยากมากๆครับ โอ้โหนี่เราตกตั้งแต่รอบแรกเลยนะนานๆทีจะตกรอบแรกนะเนี่ยโอเคครับงั้นเรามาต่อที่โหมด for fun กันดีกว่า โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโหมด for fun แล้วนะครับก็เป็น for fun แบบทีมนะครับ อ่า ไม่เล่นแบบทีมตั้งนานเนี่ยมา มาดูกันครับว่าพูรินจะได้คู่กับใครนะครับแล้วก็จะมีประโยชน์ในโหมด for fun ขนาดไหน มาชมกันเลยครับ เราคู่กับซิโร่สูตรสามาครับแล้วก็เจอกับชุกแล้วก็เมตาไนท์ครับอืมเอาดิมาโอ้โหเมตาไนท์ทะลวงเข้ามาครับอืมยังไงชุก ชุกเหรอนี่โอ้โหจะเตะครับไม่ได้ครับไอ้เมตาไนท์ ควงสว่านเข้ามาครับโอ้โหแล้วก็โดนชุกครับ smash ขึ้นมาครับไม่ตบเข้าไปตบเข้าไปอือหือโดน โดนถูกโดนควงของเมตาไนท์มาครับเนี่ยนี่เตะเข้าไปครับขาคู่หม่งเข้าไปอีกทีนึงหม่งเข้าไปอีกทีนึงอือหือแล้วก็โดน smash หน้าครับของชุกครับ ปิวไปเลยครับอย่างนี้สิงครับอ้าวเสร็จดีครับอย่างนี้อ้าวไปเลย combo ครับอ้าเลสครับ เรียบร้อยครับหนึ่งศพ เป็นท่า เค โอ ครับโดนชัวร์ๆครับถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์มากพอนะ นี่เตะขาคู่เข้าไปครับไม่ออกแล้วอือหือเมตาไนท์ครับมาขัดขวางเอาไว้ อืมเตะไม่โดนครับอืมเตะเข้าไปครับ ยังไงยังไง อืมเมตาไนท์ครับโอ้โหโดนชุกกระปาน้ำแข็งมาครับ ขยับอะไรไม่ได้นี่ถีบขาคู่มาแบ่งคู่ดีกว่ามาก็กลมๆต้องสู้กันถีบขาคู่ก็ไปสองทีไม่ยังไม่ออกอีก ไอ้เมตาไนท์อืมเมตาไนท์เมตาไนท์อืมโดนตีรอบตัวครับ นี่ถีบเข้าไป ยังไง ไม่อืมไม่โดนครับ โอ้โห โอ้โห กำลังหา กำลังหาช่องทางครับโดนโดนขึ้นบีครับของเมตาไนท์ครับ นะครับยังอยู่ครับยังอยู่เราไม่ตายง่ายๆครับเพราะว่าเรากระโดดได้ถึงหกครั้งแน่ นี่นะขี่ขาคู่ชกยังอยู่โอ้โห stage มันเลื่อนมาทำไมวะเนี่ย อือหือ นี่เตะเข้าไปชุก อืมเฮ้ยเอาทุกดีกว่านี่นะเตะเข้าโอ้โหระเบิด นี่อืมมาแล้วมาแล้วซิงครับอืมไม่มีใครโดนครับโอ้โหซิงฟรีเลยโดนตีฟรีต่างหากอือหือเมตาไนท์ครับ smash หน้ามาครับตะกี้โอ้จะดอกครับดอกไม่สำเร็จครับ นี่นะหม่งเข้าไปครับเมตาไนท์เสร็จไปแล้วครับหนึ่งตัวนี่เตะเข้าไปครับชุกชุกชุกยังอยู่อือหือ อืมเมตาไนท์ครับโอ้โหแล้วโดนท่าขึ้นบีครับของเมตาไนท์ครับยังอยู่ครับ จบเกมครับ หมดเวลาครับโอ้เราน่าจะแพ้นะครับแต่ว่าผมฆ่าไปถึงสามตัวนะ โอ้ฝั่งของ blue team มาเป็นฝ่ายชนะครับของเมตาไนท์แล้วก็ชุกครับ อ่างั้นมาดูครับว่าเราฆ่ากันเท่าไหร่แล้วก็ตายเท่าไหร่โอ้โห zero ศูนย์ครับไม่ได้ฆ่าเลยครับศูนย์ตัว โอเคมางั้นเรามาต่อที่รอบที่สองดีกว่าครับของโหมด for fun ครับ มาโอเคครับตอนนี้คนพร้อมแล้วครับไม่มีใครออกเลย มาดูครับว่าเราจะได้คู่กับใครนะครับ ตอนนี้ก็จะสลับคู่แล้วนะ โอ้ผมคู่กับฟ็อกครับเจอกับฟาโคแล้วก็กัปตันฟาคอนครับ อือหือไอ้ฟาโคนี่มันหลอยนี่นี่ถีบขาคู่ไว้ถีบขาคู่อืออะไรอะไรจะ uppercut เหรอนี่ถีบเข้าไปอือ นี่นะเตะเข้าไปครับฟาโคฟาโคยังอยู่ฟาโคยังอยู่แล้วเตะเข้าไปเตะสกัดเอาไว้ อะไรอ้าฟาโคไปแล้วครับโดนเตะสกัดกลางอากาศ ยังไงยังไงเอ้ยฟาคอนอืมโอ้ยฟาโคครับฟาโคยังอยู่โอ้โหโดน smash หน้าของฟาโค นี่สไลด์เข้าไปไม่โดนครับ item เอ item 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 ไอ้เอาไปเตะเอ้ยเอ้าเวรกรรมนี่มันฟ็อกนี่หว่านึกว่าฟาโค ตัวมันเหมือนกันเลยจับครับอืมแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลังครับอืมฟาโคยังอยู่เหมือนรู้ครับว่าผมจะดอกอากาศ เตะเข้าไป dropkick เตะไม่โดนครับนี่โอ้โหฟ็อกแจ่มมากครับฟ็อก ฟ็อกนี่เก็บได้หนึ่งตัวครับเมื่อกี้เขา smash ขึ้นครับอืมจะสกัดขัดขวางครับฟาโคอย่าขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นนี่เกาะครับไม่ให้เกาะนี่เตะโอ้โหโอ้ยเกือบไปแล้ว ฟาโคครับเมื่อกี้มันพุ่งเข้ามาครับเมื่อกี้เป็นซาสไป ไม่รู้มันสไปได้ยังไงครับโมงเข้าไปโมงเข้าไปอีกทีนึง ตบตบนี่ตบเข้าไปโอ้โหโดนศอกของ กัปตันฟาคอนครับซ้อนเข้ามาครับมองไม่เห็นเลยตะกี้ อืมถีบขาคู่ไม่โดนครับอ่ามามาช่วยช่วยเตะเข้าไปเออ combo ต่อครับกับฟ็อกยังไงโอ้ฟาคอนกัปตันฟาคอนยังอยู่ครับอือหือกดขึ้นบีโดนผมอีกเตะเข้าไปครับถีบขาคู่ ฟ็อกล่วงไปแล้วครับ อืมอืมดาบนี่มันมี armor นี่หว่าของฟาโคอ่ะ ฟาคอนยังอยู่ อืม จับครับแล้วก็ตบเหวี่ยงเข้าไป ยังไงเตะหลังเข้าไปครับเรียบร้อยครับอืม ไอ้ฟาโคนี่มันป่าไม้ป่าดาบมาอืม เอาดิมายังไงอุ้ย smash ball smash ball smash ball ของเรา ขอเถอะเอ้ยไม่ได้สักทีครับ ยังยังยังเอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่เอ้ยมาช่วยแล้วเพื่อนนี่มงเข้าไปกับทางฟาคอนนี่มันยืนนิ่งเลยไม่ช่วยเพื่อนเลย อืม นี่ทีก็เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วมามามาใช้ท่าครับท่าไม่ตายครับ พับอัพครับ โอ้โห หมดเวลาก่อนครับไม่ได้ใช้ครับคือมันจะเป็นท่าที่จะดันศัตรูออกนะครับถ้าเกิดอยู่รอบๆคือมันจะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นเองอ่า red team ครับเป็นฝ่ายชนะครับดูพูลินสิน่ารักมากเลย แบบ กิ้งไปกิ้งมา <laughs> อ่ะมางั้นเรามาเล่นกันต่อดีกว่าสนุกมากเลยเล่นแบบ for fun แบบทีมเนี่ย อ้าว แม่งไปกันหมดเลยก็สามคนแต่มันเป็นเพื่อนกันนะเนี่ยโอเคครับงั้นเรามาเล่นกันต่อในโหมด one on one กันดีกว่า โอเคครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ในโหมด one on one แล้วนะครับก็เจอกับซาตาน มางั้นผมจะเล่นพูรินนะครับขอเปลี่ยนชุดนะครับเป็นหมวกของเซเลน่าครับ มาดูครับว่าเซเลน่าจะมอบพลังให้กับพูรินหรือเปล่า ซาตานจะเล่นตัวอะไรครับเนี่ย ซาตานเล่นฟ็อกครับอือหือมามาเริ่มกันเลยครับโอ้ยิงยิงเลเซอร์มาอะไรโลเอาครับช้าโลเอาพุ่งไปแล้วครับนี่โยเทิร์นเข้าไปโอ้โหโดนเตะมาโอ้แล้วก็ดอกครับ นี่เตะเข้าไปครับเตะหลังเข้าไปตบครับตบ อืมจะเอกกาดเอกกาดไม่ได้ครับอืมโดนดอกขึ้นครับ ฟอกฟอกผิวมากฟอกอืมโอ้โหโดนลงเอแล้วตามด้วยขึ้นเอครับของ ฟอกครับอืมแล้วก็ smash ล่างครับของฟอก อืมยังอยู่ครับยังอยู่นี่ตบเข้าไป ยังไงฟอกตบเข้าไปอีกทีนึง โอ้ฟอกนี่ก็ จะพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอืมโดนดอกขึ้นครับอืมฟอก ฟอกฟอกอืมอะไรฟอกนี่ขยี้เลย ยังไง นี่ smash หน้าเข้าไปครับฟอกยังอยู่ครับเอ้ยโอ้โห เกตสะเก็ดไฟนี่มันแบบรอบตัวครับมันแบบไม่สามารถไปขัดจังหวะมันได้โอ้โหโดนแดดตีเข้ามาครับ ตบเข้าไปโอ้โหโดน โดนเตะด้านบนครับ ยังไงฟอกฟอกยังไงอืมฟอกครับเตะลงเอครับ ทะลวงเข้ามาเลยอืมเตะไม่โดนครับโอ้โดนจับครับดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน โอ้โหฟอกครับกระโดดอาศัยจังหวะกำลังตบค้างครับแบบเตะหลังเท้ามาเลยครับเนี่ย อืมแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ไปได้แล้วเพื่อนนี่เตะเข้าไปครับอืมโอ้โหโดนแดดตีเข้ามาอะไรเตะชนกันเตะ smash หน้าเข้าไปโอ้โหโดนจับครับ จะ combo ต่อไม่ได้ครับเตะถีบขาคู่เข้าไป ยังไงตบครับตบตบซ้ายตบขวา อือหือร้อยสิบเอ็ดแล้วยังไม่ไปอีกฟ็อกนี่ถีบขาคู่เข้าไปถีบขาคู่อืมโดนจับกลับมาครับ ฟ็อกเหรอเออจะอะไรฟ็อกถีบขาคู่เข้าไปครับอืมจังหวะนี้ต้องถีบขาคู่เนี่ยโอ้ smash ล่างไม่โดนเขาก็หลบได้แดดตีเข้ามาโอ้โหก็ดอกขึ้น อือหือไปสักทีเถอะฟ็อก อืมเรียบร้อยครับโอ้กว่าจะได้สักจังหวะหนึ่งครับ โอ้ฟ็อกลงมาครับรีบเตะเลยครับมือถีบขาคู่เข้าไป ยังไงอือหือเตะชนกันครับถีบขาคู่เตะอีกทีหนึ่ง ฟอกครับฟอกโอ้โหเตะลงเอครับทะลวงเข้ามานี่เตะหลังเข้าไปครับถีบเข้าไปกันได้ อืมโลครับโอ้หลบได้ครับโอ้โหแล้วก็โดนจับมา smash หน้ามากันได้เหมือนกัน smash หน้าเข้าไปโอ้โหโดนเตะเข้ามาครับโอ้โหแล้วเขาก็พุ่งเข้ามาครับแล้วก็ smash ขึ้นครับเป็นจังหวะที่แบบ เจ๋งมากครับสวยงามจริงๆคือแบบเตะปุ๊บลอยพอดีครับแล้วเขาก็พุ่งเข้ามาแล้วก็ smash ขึ้นครับโอ้ฟ็อกเป็นฝ่ายชนะครับเก่งมากๆครับคนนี้ซาตาน มาผมขอ rematch หน่อยครับพี่ ผมข้องใจครับ อยากเล่นกับเขาอีกนะเนี่ยอ้าวออกเลยครับอ่าไม่เป็นไรครับงั้นเรามาดูกันที่คู่สุดท้ายกันดีกว่านะครับของคลิปนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะตัดกลับไปครับในคู่สุดท้ายครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ เจอแล้วนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ มาดูครับว่าเขาเล่นตัวอะไรครับ เขาเล่นแพ็กแมนครับ โอ้โหเป็นกล้องวงกลมสีเหลืองเหมือนกัน อะไรครับเก็บเขาชาร์จอะไรนี่นี่นี่ถีบเตะเข้าไป อะไรเมลอนอะไรปาไม่ถึงไม่นี่ถีบขาคู่ครับ อืมจะเอ็ดกาดไม่ได้ครับถีบขาคู่โอ้โดนจับครับเหวี่ยงมาทางด้านขวา อะไรตบไปเลยไม่โดนถีบขาคู่เข้าไปถีบขาคู่อืม ยังไงอืมตบไม่โดนครับอืมเขาตีรอบตัวครับเตะเข้าไป ตีถีบขาคู่ครับอะไรหน้าบีขึ้นมานี่ถีบขาคู่ก็เตะอีกทีแล้วก็เตะอีกทีนึงครับโอ้โหโดนจับครับอืมแล้วเขาขยี้ข้างล่างครับแล้วตามด้วยท่าแดตีครับ อะไรแอปเปิลไม่โดนครับอืมเขาตีรอบตัว นี่ถีบขาคู่เข้าไป คูลินด้วยนี่นี่รู้จักเปล่าคูลิน ตัวจี๊ดนะเว้ย เออจับไม่โดนครับถีบขาคู่โอ้โหเขาเรียกฐานเพลิงออกมาครับ อะไรอยู่นี่อยู่นี่ตบเข้าไปอืม เตะถังดับเพลิงเตะถังดับเพลิงอือหือโดนแดตีเข้ามาครับ อะไรนี่อืมไม่ท้าไม่ทันออกครับอะไรจะจับอะไรนี่จับไม่โดนครับโอ้โหโดนหน้าเอเข้ามา ชาร์จครับเขาชาร์จอืมโลครับโลโลโอ้โหยังโดนแอปเปิลอีก แพ็กแมน อืมยังไงยังไง smash หน้าอะไรนี่ถีบขาคู่เข้าไปซิงครับโดนไหมไม่โดนครับโอ้โหเขาใช้ท่าหน้าบีครับพุ่งเข้ามาครับสตรอเบอรี่ไม่โดนโอ้โห จังหวะที่แบบกำลังขึ้นพอดีอยู่อยู่ข้างบนมันพอดีครับเขา smash ขึ้นขึ้นมานะครับ อืมมามาต่ออืมตบเข้าไปตบตบ ยังไงแพ็กแมนแพ็กแมน smash ล่างไม่โดนครับอะไรจับนี่ตบตบ อือโดนจับครับโอ้ขยี้ข้างล่างครับแดตีไม่โดนครับถีบขาคู่ตบเข้าไปตบเข้าไป แพ็กแมนนี่หม่งเข้าไปครับมามาตรงนี้เลยถีบขาคู่ถีบขาคู่เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นการดอกอากาศออกสนามไปเลย โอ้เขาปาเชอรี่มาครับ เอาเออจับอยู่นี่อยู่นี่จับทางไหนโอ้โหโดนจับครับ อืม โอ้โดนเตะขาคู่มาครับตบตบตบเข้าไปอีกทีหนึ่งโดน smash ล่างครับของแพ็กแมน แพ็กแมนช้าครับ อะไร item อะไรนี่ตบเข้าไป ขึ้นมาแล้วอืม smash ล่างไม่โดนครับโลกลับมา เตะขาคู่ครับไม่โดนครับเขาเสกถังดับเพลิงมา อืมเอาดิอืมเขาตีรอบตัวครับ อะไรอะไรนี่โอ้โหโดน smash ขึ้นครับของแพ็กแมนยังอยู่ครับยังอยู่ อะไร item อะไรโอ้ยังเก็บได้อยู่ครับนี่ป่าไม่โดนหรอกเพื่อนโดนจับครับวิ่งไปทางด้านขวา เขาช้าครับ เบลเหรอกันราคาก็โอ้โหโดนด้วยมันจะมันจะทำให้ผมติดชาครับถ้าเกิดโดน หลบได้ครับหลบได้ ถีบขาคู่ครับตบไม่โดนครับอืมเขาหน้าเอเข้ามาครับ ยังไงยังไงอืมสแมัชหน้าไม่โดนครับ อืมจับไม่โดนเหมือนกันอะไรเอ้ยต่างคนต่างโลนี่สแมัชล่างเข้าไปครับถีบขาคู่อีกทีหนึ่งมงเข้าไปถีบขาคู่ถีบขาคู่ถีบขาคู่อืมไม่โดนครับขึ้นมาได้ไหมขึ้นไม่ได้ครับโอ้เรียบร้อยครับ โอ้ชนะแล้วครับพูรินครับเป็นฝ่ายชนะครับถีบขาคู่รัวๆเลยทีเดียวโอ้คือแบบ พูรินไม่มีอะไรมากครับมีแค่ตบมีแค่มือกับเท้าแค่นั้นเองอ่ะไม่มีอะไรเลย แล้วก็ท่าซิงกับท่าเลสนี่ผมก็ไม่กล้าใช้ครับเพราะว่ามันมีโอกาสแพ้สูงนะครับ โอเคครับคลิปของก้อนกลมๆสีชมพูนะครับพูรินนะครับก็จบลงแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครโปเกมอนตัวสุดท้ายนะครับที่ผมได้เล่นในบนเกม Super Smash นะครับก็ครบแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามซีรีส์ของ Super Smash นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ แล้วก็ขอฝากช่องช่องหนึ่งนะครับของคุณนิกนะครับชื่อว่า ไอ ซี ยู Anime นะครับก็ผมนะครับได้ถูกรับเชิญนะครับไปรีวิวของเล่นนะครับตัวโปเกมอนครับที่มีชื่อว่าโซกาลิโอนั่นเองนะครับก็ไปดูกันได้นะครับ